สวัสดีค่ะ พบกับ Channel ZoneGus LifeOnTheWorld
Let's synchronize.
คนเรานั้นมีการใช้ชีวิตในแต่ละวันที่แตกต่างกันออกไป บางคนนะคะก็สุดแสนจะเรียบง่าย บางคนก็สุดแสนจะวุ่นวาย และในคลิปนี้แอดจะพาไปพบกับ 5 บุคคลกับการใช้ชีวิตที่เรียกได้ว่าไม่ธรรมดา ซึ่งพวกเขาเหล่านี้จะมีการใช้ชีวิตในรูปแบบไหน และแตกต่างจากคนทั่วไปยังไงบ้างนั้น ลองไปรับชมกันเลยค่ะ ทาซานแห่งการาจี เชื่อว่าในวัยเด็กนะคะ หลายๆคนคงเคยนึกสนุกอยากจะมีบ้านบนต้นไม้กับเขาสักหลัง แต่สำหรับชายหนุ่มที่มีชื่อว่าฟาหมานอาลีวัย 28 ปีจากเมืองการาจี ของประเทศปากีสถานคนนี้ เขานะคะใช้ชีวิตอยู่บนต้นไม้มานานกว่า 8 ปีแล้ว ซึ่งความจริงนะคะ อาลีเขาก็ไม่ได้อยากที่จะมาอยู่อาศัยอยู่บนต้นไม้แบบนี้หรอกค่ะ แต่ด้วยความยากจนบวกกับพ่อแม่ก็เสียชีวิตไปพร้อมกันทั้งสองคน ทำให้เขาไม่มีทางเลือก โดยก่อนหน้านี้นะคะ เขาได้ใช้ชีวิตอยู่ตามท้องถนนมาสักพักใหญ่ ก่อนที่จะตัดสินใจสร้างบ้านเป็นของตัวเอง อยู่บนที่ที่ไม่มีใครมารบกวนหรือว่าขับไล่ นั่นก็คือบนต้นไม้เนี่ยแหละค่ะ จนกระทั่งมีคนนะคะมาโพสต์บ้านของเขาผ่านสื่อโซเชียล ทำให้อาลีนั้นโด่งดังภายในชั่วข้ามคืน และได้ฉายาว่าทาซานแห่งการาจีนั่นเอง โดยอาลีนะคะจะออกไปรับจ้างล้างรถ ทำความสะอาดบ้านให้กับผู้คน รวมถึงรับจ้างซื้อของให้กับคนอื่นๆ แต่ค่าตอบแทนที่ได้ก็มักจะเป็นอาหารและน้ำ นานๆครั้งก็จะได้เงินมาบ้าง แต่ก็เพียงเล็กน้อยเท่านั้น เขานะคะจึงไม่เคยคิดหวังว่าจะมีเงินเพียงพอที่จะมีที่พักเป็นของตัวเอง และปรับตัวใช้ชีวิตอยู่บนต้นไม้ที่มีทั้งที่นอน อ่างล้างหน้า กาต้มน้ำ รวมถึงแบตเตอรี่พลังแสงอาทิตย์สำหรับไว้ชาร์จโทรศัพท์อีกด้วยล่ะค่ะ หนุ่มเวียดนามเปลี่ยนชีวิต ไม่ว่าใครนะคะก็อยากที่จะเกิดมามีหน้าตาที่สวยงามและหล่อเหลา แต่ในเมื่อเราไม่สามารถที่จะเลือกเกิดได้ เราก็สามารถที่จะเดินตามความฝันด้วยการศัลยกรรมให้หล่อสวยและดูดีขึ้นมาได้เช่นกันนะคะ ในยุคนี้เรียกได้ว่าการศัลยกรรมนั้นเข้ามามีบทบาทช่วยให้หลายๆคนมีบุคลิกที่ดีขึ้น ถึงแม้จะต้องแลกมาด้วยความเจ็บปวดก็ตาม เช่นเดียวกันกับหนุ่มเวียดนามคนนี้ หลังจากที่อุบัติเหตุทำให้เขานะคะต้องสูญเสียพ่อไป และแม่ของเขาก็ต้องต่อสู้กับอาการบาดเจ็บอยู่ที่โรงพยาบาล เขาในตอนนั้นอายุเพียงแค่ 17 ปี จึงต้องพึ่งพาตัวเองด้วยการออกหางานพาร์ทไทม์เพื่อเลี้ยงครอบครัว แต่เพราะรูปร่างนะคะและก็หน้าตาของเขานั้นเป็นอุปสรรคในการทำงานทำให้เด็กหนุ่มคนนี้ตั้งใจอย่างแน่วแน่แล้วว่าเขาจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ได้ นับจากวันนั้นนะคะจนถึงวันนี้เป็นเวลา 10 กว่าปี เด็กหนุ่มตัดสินใจเดินหน้าศัลยกรรมหลายต่อหลายครั้งจนในที่สุดเขานะคะก็มีหน้าตาที่หล่อเหลาไม่แพ้ไอดอลเกาหลี รวมถึงมีอาชีพนะคะเป็นนายแบบแฟชั่นทั้งในเวียดนามแล้วก็เซี่ยงไฮ้จนเรียกได้ว่าศัลยกรรมเนี่ยแหละค่ะที่เข้ามาเป็นตัวช่วยเปลี่ยนให้เขานั้นมีชีวิตที่ดีขึ้นแม้จะต้องแลกมากับความเจ็บปวดก็ตามนะคะ ใช้ชีวิตด้วยการปลอมตัวเป็นรีฮาน่า อะไรจะดีไปกว่าการที่คุณนะคะเผอิญไปมีหน้าตาคล้ายกับคนดัง แต่ไม่ใช่คนดังธรรมดานะคะ ดังระดับโลกซะด้วย ลองดูหน้าตาเธอคนนี้สิคะ สาวสวยนะคะที่มีชื่อว่าพริซิล่าเบียทริสที่บอกเลยนะคะว่าจะให้มองมุมไหนก็รีฮาน่าชัดๆจนแยกแทบไม่ออกเลยนะคะว่าไหนตัวจริงไหนตัวปลอม โดยเธอนะคะใช้ชีวิตด้วยการปลอมตัวเป็นรีฮาน่าหลังจากที่เพื่อนของเธอนั้นบอกว่าเธอมีหน้าตาคล้ายกับรีฮานน่ามากๆจนทำให้เธอเริ่มใจจดใจจ่ออยู่กับการเลียนแบบนักร้องคนดังมาตั้งแต่ปี 2020 จนกลายเป็นกระแสโด่งดังนะคะในโลกออนไลน์ทำให้เธอนะคะมีผู้ติดตามใน Instagram กว่า 500,000 คนและใน TikTok นะคะอีกกว่า 2.6 ล้านคนเลยทีเดียว ซึ่งเธอนะคะก็ต้องพยายามอย่างหนักในการศึกษาตัวตนของรีฮันน่าไม่ว่าจะเป็นสไตล์การแต่งหน้าทำผมแต่งตัวรวมถึงบุคลิกภาพและเธอก็เลียนแบบมันได้อย่างเป๊ะเวอร์จนไปไหนมาไหนนะคะก็มีคนนั้นแห่เข้ามาขอลายเซ็นเพราะคิดว่าเธอนั้นคือรีฮันน่าตัวจริงจึงได้รับฉายานะคะว่าเป็นรีฮันน่าแห่งบราซิลเรียกได้ว่าความโด่งดังของเธอนะคะทำให้เธอสามารถที่จะเลี้ยงชีพด้วยการเลียนแบบรีฮันน่าอย่างเต็มตัวและเป็นรายได้ที่ดีซะด้วยนะคะและคงไม่แปลกใจเลยนะคะที่พริสซิล่าจะยึดอาชีพนี้ต่อไปเรื่อยๆเพราะมันไม่ใช่อาชีพที่ทำกันได้ง่ายๆและเงินก็ไม่ใช่น้อยๆแม้มันจะต้องแลกมาด้วยการปลอมตัวเป็นคนอื่นก็ตามนะคะแล้วแบบนี้จะมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์ตามมาไหมคะ ออกจากงานเพื่อใช้ชีวิตอย่างสุนัข เดี๋ยวนี้นะคะเราจะเห็นว่าในโลกออนไลน์มักจะสร้างกระแสอะไรแปลกๆมาให้ประหลาดใจกันอยู่เสมอเลยนะคะอย่างพริซิล่าเองก็มีหน้าตานะคะเหมือนกับริฮันน่าก็เลยแปลงตัวทั้งบุคลิกเสื้อผ้าหน้าผมเลียนแบบริฮันน่าไปซะเลยแต่สำหรับเธอคนนี้เจน่าฟิลิปหรือที่รู้จักนะคะกันในชื่อ Puppy Girl เจน่าเธอนะคะยอมออกจากงานเพื่อที่จะมาทำคลิปวิดีโอโดยมีคอนเทนต์นะคะนั่นก็คือใช้ชีวิตเลียนแบบสุนัขซึ่งก่อนหน้านี้เธอได้ปล่อยคลิปวิดีโอนะคะเลียนแบบสุนัขไปคลิปหนึ่งจะทำให้กลายเป็นกระแสและมียอดวิวหลัก10 ล้านทำให้เธอนั้นนะคะสามารถสร้างรายได้จากคลิปดังกล่าวเป็นจำนวนมากด้วยเหตุนี้เองล่ะค่ะจึงทำให้เธอนั้นยอมลาออกจากงานและใช้ชีวิตเลียนแบบสุนัขเพื่อที่จะทำคลิปวิดีโอนะคะโพสต์ลงแพลตฟอร์มที่สร้างรายได้ของเธอให้แฟนๆได้รับชมกันซึ่งเธออาจไม่ใช่คนแรกที่ทำแบบนี้แต่เธอนะคะก็ทำเงินได้จากคลิปของเธอมากถึงกว่า32 ล้านบาทเลยทีเดียวล่ะค่ะจึงไม่น่าแปลกใจเลยนะคะที่เรามักจะเห็นคอนเทนต์แปลกๆโผล่มาให้เห็นกันอยู่บ่อยๆในยุคที่อินเทอร์เน็ตนั้นเฟื่องฟูนั่นก็เป็นเพราะว่าเพื่อที่จะดึงดูดผู้ชมให้เข้ามาดูเยอะๆนั่นเองล่ะค่ะ
You want some water?
ใช้ชีวิตแบบไม่เคยอาบน้ำอาศัยกินซากสัตว์และดื่มน้ำขัง ฟังจากหัวข้อก็น่าตกใจแล้วนะคะว่าการใช้ชีวิตแบบนี้จะทำให้เขามีชีวิตอยู่ได้ยังไงโดยที่ไม่โดนเชื้อโรคทำร้ายไปซะก่อนอามูจิจาจีชายนะคะวัย87 ปีที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งทางตอนใต้ของประเทศอิหร่านโดยคุณตาใช้ชีวิตนะคะโดยที่ไม่ได้อาบน้ำมาตั้งแต่67 ปีก่อนเพราะคุณตาเชื่อว่าการอาบน้ำนะคะทำให้คุณตานั้นโชคร้ายและชีวิตสั้นแถมคุณตานะคะยังใช้ชีวิตโดดเดี่ยวอยู่ในโพรงใต้ดินจนชาวบ้านนั้นสงสารก็เลยช่วยกันสร้างบ้านให้แม้จะดูว่าการใช้ชีวิตของคุณตาจะดูแปลกประหลาดกว่าคนทั่วไปแต่คุณตานะคะกลับได้รับความสนใจจากชาวบ้านมากขึ้นเรื่อยๆนั่นก็เป็นเพราะว่าแม้คุณตาอามูนะคะจะใช้ชีวิตแบบห่างไกลสุขอนามัยสุดขีดแต่คุณตากลับมีสุขภาพดีไม่เคยป่วยหรือไม่สบายใดๆแถมยังดูแข็งแรงยิ่งกว่าคนรุ่นเดียวกันซะอีกงานนี้คุณตานะคะจึงกลายเป็นที่สนใจของทั้งทีมแพทย์และนักวิทยาศาสตร์จนทีมแพทย์ได้เข้ามาเยี่ยมคุณตาและได้ทำการนะคะตรวจสุขภาพของคุณตาและพบว่าในตัวคุณตานั้นไม่มีแบคทีเรียที่เป็นอันตรายร้ายแรงใดๆต่อร่างกายแถมยังแข็งแรงอย่างไม่น่าเชื่อแม้ว่าคุณตาจะไม่เคยอาบน้ำเลยแถมยังกินซากสัตว์และน้ำขังเป็นอาหารโดยทีมแพทย์นะคะตั้งข้อสังเกตว่าการที่คุณตาแข็งแรงได้ขนาดนี้น่าจะเกิดจากร่างกายของคุณตาได้พัฒนาระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแกร่งขึ้นมาอย่างมหาศาลอันเป็นผลมาจากอาหารและวิถีชีวิตของคุณตานั่นเองเรียกได้ว่าแม้การใช้ชีวิตของคุณตาจะดูห่างไกลกับคำว่าสุขอนามัยเป็นอย่างมากแต่นั่นนะคะก็ไม่ได้ทำให้คุณตานั้นต้องเจอกับปัญหาสุขภาพแต่อย่างใดและคุณตาเองก็ยังเป็นคนที่มีจิตใจดีอีกด้วยนะคะ เรียกได้ว่าแต่ละคนนะคะก็มีการใช้ชีวิตที่แตกต่างกันไป แถมยังไม่ธรรมดาซะด้วยนะคะ แล้วคุณล่ะคะ ใช้ชีวิตทุกวันนี้ในรูปแบบไหน ขอแค่ใช้ชีวิตในแต่ละวันให้มีความสุขและไม่เดือดร้อนใคร แค่นี้ก็อยู่อย่างสบายใจได้แล้วล่ะค่ะ หากว่าชื่นชอบคลิปนี้นะคะ แอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ